ขอ statement ธนาคารกรุงไทยด้วยโทรศัพท์มือถือไม่ต้องไปธนาคารทำยังไงไปดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่Thawornwadee creator ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการขอ statement ของธนาคารกรุงไทยนะครับโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารนะครับเราสามารถขอ statement ผ่านทางแอปกรุงไทย next นะครับให้เราเข้าไปที่แอปกรุงไทย next เราเข้าไปที่ที่บัญชีของฉันนะครับ ตรงนี้ สแกนลายนิ้วมือเข้าไปก่อน อ่ะ พอเราเปิดมาที่บัญชีของเราแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูรายการย้อนหลังนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตั้งค่า นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ทั่วไปครับ หลังจากนั้นเข้ามาตั้งค่าอีเมลนี่นะฮะให้คุณมาให้ทุกคนมาใส่อีเมลของตัวเองในตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ผมมีอีเมลของผมอยู่แล้วนะครับ ผมก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เพิ่มให้เพิ่มอีเมลเข้าไปก่อนนะครับ ตรงนี้ พอเพิ่มอีเมลเข้าไปแล้ว เรามาที่หน้าบัญชีของเรานะฮะ เข้าไปที่ดูรายการย้อนหลัง และเราต้องการจะขอ statement เดือนไหนนะครับ เราก็เลือกไปอ่าสมมติผมจะขอเดือนมีนาคม ปีหกสามนะครับ ผมต้องการจะขอ statement เงินเข้าเงินออกทั้งหมดนะครับ ผมก็ทำงานกดส่งอีเมลได้เลย นี่ เดือนมีนาคม ส่งอีเมล ส่งรายการย้อนหลังไปที่อีเมลของคุณแล้วนะครับอ่าเราก็ไปเปิดอีเมลของเรา นี่เห็นไหมครับ ก็มีอีเมลส่งมาให้เราสองตัว นะครับ ตามที่ท่านได้แจ้งประสงค์ขอข้อมูล บัญชีนะครับ นี่ เราก็ กดเข้าไปดูได้เลย ว่ารหัสสำหรับเปิดไฟล์เนี่ยก็เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ เราต้องใส่เลขบัตรประชาชนเพื่อที่จะทำการเปิดนะครับ ซึ่งถ้า ใครมาเปิดอีเมลของเราดูก็ไม่ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ได้เป็นไฟล์เอกสารมาแล้วนะครับ หลังจากนั้น ถ้าเราต้องการจะเอาไปปริ้นที่ร้านนะครับ เราก็สามารถเอาไปปริ้นได้โดยการเซฟนะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดลงเครื่องหรือว่าแฟลชไดรฟ์อะไรต่างๆเนี่ยพอถ้าเราโหลดไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาไปให้ที่ร้านทำการปริ้นให้นะครับโอเคครับถ้าชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากช่องThawornwadee creator ครับถ้าอยากให้ทำคลิปตรงไหนเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปได้นะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ